สวัสดีครับผมโจฮักนะสารคามนะครับวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาทำความรู้จักกับสมุนไพรหนานเฉาเหว่ยนะครับในการรักษานะครับ โรควูบนะครับ ท่านใดนะครับที่มีอาการโรควูบนะครับก็คืออาการเบื้องต้นเนี่ยผมก็ จะนะครับทำให้ท่านได้เห็นว่ามีสมุนไพรในการรักษาโรควูบเนี่ยจริงๆแล้วก็คือหนานเฉาเหว่ยนะครับเรามาทราบรายละเอียดกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ It's my life It's my style โจฮักนะสารคามนะครับ วันนี้ผมโจฮักนะสารคามและ
คนสัญจร เอฟ ซี ครับผม
วันนี้เราจะมาให้ความรู้นะครับเบื้องต้นนะครับ หรือนะครับถึงหลักการประพฤติปฏิบัตินะครับการนำไปใช้เกี่ยวกับโรค
วูบ
อ่าโรควูบนะครับ
อ่า ครับผม
วันนี้สมุนไพรที่ว่านี้นะครับก็คือหนานเฉาเหว่ย
อืม
หรือ
ป่าช้าเหงาครับผม
ถูกต้องครับ ทีนี้นะครับเราจะใช้ประมาณกี่ใบนะครับ ก็ประมาณนะครับ ห้าถึงแปด ใบก็ได้นะครับอันนี้ผมโชว์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับที่อยู่ในจานนี้นะครับ ส่วนอยู่ในแจกันนี้ก็คือตัดไม้ท่านผู้ชมเลยนะครับลงทุนมาก ม
<chuckles>
มโหฬารนะครับในการตัดแล้วเราก็จะไปชำต่อ
ครับผม ครับผม
นะครับการชำก็ง่ายนะครับสำหรับหนานเฉาเหว่ย
ครับ
นะครับทีนี้เรามาทราบสาเหตุเบื้องต้น
ของอาการโรค
ของอาการโรควูบแต่เราได้ยินข่าวมาเมื่อเมื่อวานนี้นะ
ครับผม
เมื่อวานนี้คือแถวแถวนะครับอ่าออกไปทางมหาชัย
อือฮึ
รถนะครับรถขนน้ำมันอะไรนี่แหละนะครับ
ครับผม
พุ่งมาอีกฝั่งของถนนอีกฟากหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
มาอีกฟากหนึ่งก็คือว่ามีการสูญเสียทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สิน
ครับผม
นะครับ ทีนี้สอบถามทางข่าวเบื้องต้นเนี่ยนะครับที่ออกข่าวเนี่ยก็บอกว่านะครับ เขาขับรถอยู่ดีๆแล้ววูบเลย
อ๋อ
นะครับคือจริงๆแล้วสาเหตุนะครับหนึ่งนะครับโจฮักนสารคามและคนสัญจร เอฟ ซี ก็จะมาพูดเกี่ยวกับสาเหตุเกี่ยวกับโรควูบก็คือหนึ่งนะครับอาการพักผ่อนไม่พอ
ครับผม น้อยครับผม
สองนะครับเกิดจากการทานยานอนหลับ
อืม
บางท่านนะ
ครับครับ
บางท่านอาจจะไม่ได้ทานสามคือการออกกำลังกายไม่เพียงพอ
อ๋อ ครับผม
นะครับสี่คือสภาวะ ความดันต่ำ
อือฮึ
แล้วผมก็จะมาพูดว่าสภาวะความดันต่ำเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับก็คือนะครับบางท่านก็คือก็คือนั่งนั่งอยู่
อะฮะลุก
หรือนอนอยู่นะครับ
อา
ลุกขึ้นเลย
อาปัจ
วูบเลย
ปัจจุบันทันด่วนเลย
คือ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 เขาทำอะไรที่ทันใจอ่ะ
อือฮึ
แต่ว่าท่านหารู้ไหมว่าท่านวูบเลย
อืม
นะครับก็คือเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ทัน
ครับผม
นะครับคือความละเอียดละออของของของเลือดเราเนี่ยมันมันมัน
อืม
สาเหตุหนึ่งก็คือนะครับ วิงเวียนศีรษะหน้ามืด
อืม
ทันทีทันใด
ครับผม
นะครับ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือจิตวิตกกังวล
อ๋อครับ
จิตวิตกกังวลนี้ก็คือหลายๆเรื่องนะครับที่สะสมประดังเข้ามานะครับ
ครับผม
วันนี้นะครับก็คือเราจะเอาสมุนไพรหนานเฉาเหว่ยนะครับมาทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่าเราจะไม่ต้องเป็นโรควูบ
ครับ
นะครับวิงเวียนหน้ามืดตาลายแล้วก็เดินอยู่ก็วูบลงไปเลย
อือฮึ
หรือขับรถขับลานี่สำคัญมากนะครับข้อนี้สำคัญมาก
อืม
แฟนคลับและทุกท่านนะครับทุกคนต้องฟังนะครับว่าเราจะได้ยินข่าวว่าขับรถแล้ววูบ
อืม
ทำให้คนอื่นเสียชีวิต
ครับ
และก็ทรัพย์สินวันนี้นะครับสมุนไพรนะครับดิ่งไปเลยนะครับว่าสมุนไพรหนานเฉาเหว่ยในการรักษานะครับคือหนานเฉาเหว่ยเนี่ยจริงๆแล้วนะครับจาก ประสบการณ์นะครับแล้วก็แฟนคลับหลายๆท่าน เอฟ ซี นะได้ยินมาว่านะครับก็คือว่ามาให้ข่าวว่าความดันโลหิตสูงนะครับพอทานแล้วก็ก็จะทำให้ความดันโลหิตสูงเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยแต่ก็ไม่ถึงกับว่าเป็นอันตรายเรามีระยะเวลาในการกิน
อืม อืมอืม
นะครับทีนี้นะครับ
ทานเท่าไหร่ครับเอ่อ
ภาวะในอะไรโลหิตต่ำเนี่ยคือนั่งนั่งอยู่ลุกเดินอยู่หน้ามืดเลย
อืม
นะครับเราจะทานตัวนี้เข้าไปแล้วก็ความดันโลหิตสูงก็ขึ้นมานิดนึงนะครับแต่เรามีระยะเวลาในการทานนี่แหละคือสำคัญอ่ะทีนี้หลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่าใช้ประมาณนะครับ
อืมครับ
ห้าถึงแปด ใบนะครับในการต้มดื่มทานต้มก็น้ำประมาณนะครับหนึ่งลิตรกว่าๆนะครับ
ครับ อืม
ทานเช้าเที่ยงเย็นได้เลยนะครับแก้วแก้วแก้ว
อืม อืมฮึ
ได้เลยนะครับเช้าเช้าแก้วเที่ยงแก้วเย็นแก้วนะครับหรือก่อนนอนอีกแก้วหนึ่งก็ได้นะครับทีนี้ทานอย่างไรนะครับหลังจากที่เราต้มน้ำได้ประมาณหนึ่งลิตรกว่าๆแล้วเนี่ยทานขณะอุ่นๆท้องว่าง
อ๋อครับ
เราก็จะนะครับทำให้นะครับโรคภัยที่ว่านี้นะครับมีการดีขึ้น
อืม
นะครับ
ทานกี่วันครับเนี่ย
ทานอยู่จริงๆแล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์ติดกัน
ครับผม
อาทิตย์ที่สอง สาม สี่ก็ประมาณ สองสาม วัน
อืมครับผมครับผม
ก็คือลดลงมานะครับส่วนใบเราก็พอทราบอยู่แล้วนะครับใบแล้วก็กะประมาณเอาเพราะว่ามันก็มีใบใหญ่ใบเล็กผสมกันนะคนสัญจร
ครับผม ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของต้นครับ
อ่าทีนี้คนสัญจรมีอะไรมาเสริมแฟนคลับไหมว่า
อ่า รสชาติของเขาก็น่าจะเหมือนเหมือนคือมีกลิ่นใบไม้นิดๆอะไรประมาณนี้หรือเปล่าลองชิมดูครับ
อ่าทีนี้ เรามาชิมรสชาติก็ขมๆนิดๆนะครับแต่ก็ไม่มากเพราะว่าเราใช้ในส่วนของใบเนี่ยไม่มากมายนะครับแต่ถ้ากินใบสดนี่จะขมเลยนะ
อ๋อ ครับผม ครับ ครับผม
ขมแล้วก็หวานในหวานหวานต่างหากนะครับผม
เอ่อโอเคครับ
นี่แหละครับ
โอเค
หลังจากนั้นนะ ขอขอขอแนะนำตอนท้ายบทนิดนึงก็คือนะครับ สมุนไพรตัวนี้ก็คือนะครับ เกี่ยวกับในการรักษาโรควูบเนี่ย ก็คือให้พักผ่อนมากๆออกกำลังกายนะครับ
ครับผม
กินข้าวนะครับ เต็มที่นะครับผมการรักษาโรควูบนะครับ
ครับผม ครับ
ก็จะทำให้นะครับ อาการนั้นดีขึ้นชะงัดนักแลสิบอกให้
ครับผม